สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยหมาอ้วนสวัสดีค่ะ มีตังหมาอ้วนสวัสดีค่ะไหนเร็วลูก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆลูก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ วันนี้มาแต่งสวยให้ ก่อนนอนค่ะก่อนนอน หวีขนใส่เสื้อ หวีขนใส่เสื้อ ก่อนนอนค่ะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆฝนตกลิ้นพี่น้องดิฝนตกลิ้นฝนตกปล่อยๆ หมาอ้วน หมาอ้วนหมายักษ์ <laughs> เอามายืนจึ้งก่อนเอายืนจึ้งให้แม่สวยค่ะก่อนโอ้ยฝุ่นอ้วนแห้งเลยพี่น้อง อ้วนคักยังวะฝุ่น มันอันนี้เด้อ มาสิเลี่ยมขนให้ว่าท่านได้เลี่ยมอยู่นี่ อ้วนมาก อ้วนเหมือนแม่ กินเก่งมากกินเก่งมาก ต้องอันนี้ให้เข้าสู่มือ ต้องหวีให้เขาทุกวัน ว่ามีมือได้สิบ่หวี ต้องแต่งสวยให้เขาทุกวัน อ่า หวีให้ซุมือ หวีขน ว่าสิเลี่ยมขนให้บ่ทันได้เลี่ยมนะ ขนยาวแล้วนะ ขนยาวมากแล้วมีตังค์น่ะ จะเดินไปไหนบ่อยู่ซื่อเด้มที่เราขนยางไปแล้ว มีตังค์จะไปไหน ยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จกลับมาก่อนโอ้ย ยางไปใส่ละลูก ให้แม่สวยก่อนดีๆก่อน สวยค่ะดีๆก่อน ขนหนูนะมันหวียากนะเนี่ยมาใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนสวยแล้วก็ใส่เสื้ออู้อ้วนแห้งได้พี่น้องที่คน ไม่ธรรมดาเลย อุ้มนี่ปวดแขนย่อนคนเดียว อ่า ปวดแขนย่อนได้เนี่ย ใส่เสื้อก่อนลูกใส่เสื้อก่อน อ่ะใส่เสื้อวันนี้ใส่เสื้อสีแดง ลูกอ่ะอ่ะลูกอ่ะ ใส่เสื้อวันนี้อากาศเย็น ฝนตกลินวันนี้ใส่เสื้อ ฝนตกลินฝนตกลินมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนขอมือหน่อย อยู่ไหนหัว หัวอยู่ไหน มืออยู่ไหนขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะ หัวมันอยู่ไหนวะ ไหน ซ้ำเด็กหน่อยผู้หนึ่งแล้วพี่น้อง ซ้ำเด็กหน่อยไหม ซ้ำเลี้ยงลูกหน่อยผู้ได้เด็ก ซ้ำเลี้ยงลูกหน่อย ซ้ำลูกสองผู้ได้เด็ก หมาอ้วนมันอ้วนพี่น้องกินเก่ง จึงได้ว่าได้เอิ่นหมาอ้วนมีตังหมาอ้วนแล้วอยู่ดีๆนะ อันนี้ดีๆดีๆสิ ยืนจึ้งสิยืนจึ้งสิ ยืนจึ้งก่อน ยืนจึ้งดีๆก่อน โอ้โห อันนี้ก็สวยจังเลยนั่นแหละ ก็สวยมากเลยนั่นแหละ ยืนดีๆกันยืนดีๆกันจะเดินไปไหนอย่าเพิ่งไป ย่างอยู่ตลอดเด้ ย่างไปย่างมา ก็สิหุนหวยเป็นแน่แล้วเนาะใส่เสื้อ เออเออเราใส่เสื้อแล้วค่ะ ใส่เสื้อแล้วค่ะ หนูน่ารักไหมคะ อืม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  อืม เออไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ หนูแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะหนูพร้อมนอนแล้วค่ะ อืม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 เข้าใจแล้ว ลูกใครก็อ้วนมากเลยอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ความน่ารักมาฝากค่ะจึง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 บ๊ายบายค่ะมีตังบ๊ายบายค่ะหมาอ้วนบ๊ายบายค่ะ